ในเมื่อทุกคนได้เห็นถึงความชั่วร้ายของเทพธิดามาทั้งหมด 3 การแสดงในทุกๆปีที่ผ่านมา และในการแสดงนี้เราจะนำพาทุกคนย้อนกลับมาในอดีต และได้ไปพบกับต้นกำเนิดที่แท้จริง และความเป็นมาของเทพธิดาประทานพร ให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ดวงอาทิตย์ทองอร่ามลอยอยู่บนฟ้าสีครามอันไร้ขีดจำกัด แสงสว่างอ่อนโยนส่องผ่านเมฆขาวนวล ละอองแสงระยิบระยับราวกับอัญมณีที่กระจายตัวอยู่ทั่วอากาศ บนสรวงสวรรค์ณเวลานี้เต็มไปด้วยเสียงเพลงหวานซึ้งของนกนานาชนิดที่ร้องประสานกันอย่างกลมกลืน เทพธิดาองค์หนึ่ง ซึ่งมีใบหน้างดงามและรอยยิ้มที่สดใส เธอสอดสายสายตามองหาใครคนหนึ่งที่เธอต้องการเข้าพบ นั่นก็คือท่านเทพธิดาสูงสุด ผู้ซึ่งคอยดูแลและปกครองเหล่าเทพธิดาทั้งปวง เมื่อมองเห็นแล้ว เธอจึงก้าวเข้าไปหาก่อนจะทำความเคารพอย่างนอบน้อม และรอคอยให้ท่านเทพธิดาสูงสุดอนุญาตให้เธอพูด
ท่านเทพธิดาสูงสุด ผู้ทรงมีอำนาจ ข้าคิดมานานแล้วว่าข้าควรที่จะไปสัมผัสโลกมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความงดงามนี้บ้าง
เจ้าอยากไปทำไม ในโลกมนุษย์ข้ารู้ว่ามันเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความทุกข์
ข้าปรารถนาที่จะเข้าใจความรู้สึกของพวกเขา ได้สัมผัสความจริง การใช้ชีวิตที่แท้จริง ที่พวกเขาเผชิญ ข้าหวังว่าจะนำความรู้และความเข้าใจนี้กลับมา เพื่อช่วยเหลือพวกเขาให้ดีขึ้น
ฟังดูน่าประทับใจ แต่การให้เจ้าลงไปในโลกของมนุษย์นั้นมีข้อแม้ เงื่อนไขของข้าคือเจ้าต้องลงไปในฐานะของมนุษย์ และลืมความเป็นนางฟ้าของตัวเองทั้งหมด ไม่สามารถใช้พลังแห่งนางฟ้าได้เลย จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม
ขอบคุณท่านเทพธิดาสูงสุด ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังเลย
มาตา หญิงสาวลึกลับคนหนึ่ง เติบโตมากับยายในหมู่บ้านเล็กๆใกล้ชายป่า โดยไม่รู้ชาติกำเนิดของตนเอง ยายบอกเพียงว่าเก็บเธอได้จากริมแม่น้ำเมื่อหลายปีก่อน เด็กสาวคนนั้นโตขึ้นพร้อมรูปร่างหน้าตางดงามราวกับหลุดออกมาจากเทพนิยาย จนใครๆในหมู่บ้านต่างหลงใหลในตัวเธอ วันหนึ่ง มีชายหนุ่มจากนอกหมู่บ้านหลงทางเข้ามา และได้พบกับเธอ ทั้งคู่ได้ตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว ก่อนชายหนุ่มจะกลับไป เขาได้ให้สัญญาอย่างหนักแน่น ว่าจะกลับมา
นี่มาตา และฉันจะรีบกลับมาหาเธอนะ ถ้าถึงวันนั้น ฉันจะพาพ่อแม่มาสู่ขอเธอ เรามาแต่งงานกันนะ ฉันสัญญา
แม้เวลาจะผ่านไปนานมากเท่าไหร่ ในความทรงจำของฉัน นายก็ยังอยู่ในใจฉัน ภาพทุกภาพ ความทรงจำทุกอย่าง ฉันยังรอนายกลับมาเสมอ เพราะในดวงใจของฉันมีแค่นายคนเดียว ลอย ในทุกคราที่ฝันฉันยังได้ยินเธอ ดึงเธออยู่ตรงนี้ไม่เคยเลือนหายไป ภาพเธอในใจฉันที่เลือนลางจางหาย จะระบายภาพนั้นด้วยน้ำตาไหลริน
ดังมายาที่โอบกอดฉันไว้ไขว่และคว้ามีอาจได้เธอมาสัมผัสก่อนที่คุ้นเคยแปลกไปแปรเปลี่ยนกลายเป็นคำถามในใจ
รอยยิ้มนั้นที่เธอให้ฉันไว้ กัดกินกลายเป็นช่องว่างในใจ ภาพความสุขที่ฉันเคยวาดไว้ ถูกลบเลือนละเลงและสาทับด้วยสีเทา
หลงและเลิงอยู่ในความฝัน ถ้อยคำโกหกทุกครั้งฉันพร่ำตะโกนฉันรักเธอ ได้ยินบ้างไหม
อยากจะสั่งใจของฉันที่สลายคำว่ารักนั้นเหมือนดังอยู่แสนไกลเก็บความสุขเอาไว้ที่กำลังเลือนหายภาวนาให้เธอได้รับฟังหากเธอได้ยินเสียงนี้ในใจฉันหากว่าเธอไม่เป็นภาพลวงที่ฝันไปโปรดโอบกอดฉันไว้แม้โลกจะสลายแค่มีเธอเท่านี้ก็เพียงพอ
เมื่อมาตาได้เดินทางมาพบกับชายหนุ่ม ก็ได้พบกับความจริงที่ไม่อาจรับได้นั่นก็คือ ชายหนุ่มคนนั้นได้เข้าพิธีแต่งงานแล้ว
ดังมายาที่โอบกอดฉันไว้รอยยิ้มนั้นเปื้อนไปด้วยน้ำตารู้สึกเจ็บปวดข้างในจิตใจเกิ นกำกืนถ้อยคำถูกสาดทับด้วยสีเทา
เหมือนเวลาใกล้จะหมดลง พร้อมทุกลมหายใจ ทิ้งกายลงในห้วงสีดำ สู่ความสิ้นหวังตรงนี้
ไหนบอกว่าจะกลับมาหาฉันไง ไหนนายบอกว่าจะให้พ่อแม่มาสู่ขอฉัน นายลืมคำพูดตัวเองไปแล้วเหรอ
มาตา จะมาที่นี่ได้ยังไง
นี่แกเป็นใครฮะนางบ้านนอก ออกห่างจากสามีฉันเดี๋ยวนี้ ทหาร ทหารอยู่ไหน มาลากตัวมันออกไป
ไม่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นายทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ฉันรอนายมาตลอด นายทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ฉันถามแล้วทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ลอย
หากสิ่งนาทีโลกนี้จะจบลง หากอีกเพียงนาทีโลกนี้จะหายไป หากคำภาวนานี้ไม่เคยส่งถึง ขอให้มันลบเลือนและหายไป
หนึ่งรอยยิ้มที่เธอให้กันในวันนั้น หนึ่งความสุขที่เธอให้ฉันในวันวาน หากว่าสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นเพียงความฝัน จะบอกลาและโปรดฆ่าฉันที
ยังคงมีภาพเธอทุกครั้งที่หลับตา ในทุกคราที่ฝันเธอยังไม่หายไป หากภาพที่ฉันนั้นเป็นเพียงภาพลวง จะทำลายให้มันสลายไป ในวาระสุดท้ายถ้าเธอจะจากลา ในถ้อยคำสุดท้ายของเธอโปรดรับฟัง โปรดเอาฉันไว้เผาผลาญด้วยไฟนี้ ด้วยมือเธอปลดปล่อยฉันที
ท่านเทพธิดา ได้โปรด ถ้าหากว่าท่านมีจริง ได้โปรดตอบรับฉันสักครั้งเถอะ ทำไมกัน การที่ข้าจะมีความรักที่ซื่อสัตย์ การที่ข้ารอคอยใครสักคน มันเป็นเรื่องที่ผิดนักเหรอ และคำปรารถนาและคำขอข้อสุดท้ายของฉัน ถ้าหากว่าท่านมีจริง ฉันไม่อาจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกแล้ว ได้โปรดท่านเทพธิดา โปรดรับข้าไปอยู่ด้วย ข้าขอร้อง
หญิงสาวร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด และกรีดร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง เธอไม่อาจทนรับกับความรู้สึกที่ถูกทรยศหักหลังจากชายอันเป็นที่รักได้ และวิงวอนร้องขอ ความตาย ความมืดมิดและความหนาวเหน็บค่อยๆล้อมรอบกายของหญิงสาว เธอได้แต่ภาวนาขอให้ความทรมานนี้สิ้นสุดลง แต่ทันใดนั้นเอง แสงสว่างสีทองเรืองรองปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอ ก่อนจะปรากฏร่างของหญิงสาวที่สง่างามและทรงอำนาจ ท่านเทพธิดาสูงสุดจ้องมองเธอและส่งยิ้มให้
เรียนรู้แล้วสินะมาตา <laughs> นี่แหละมนุษย์ เอาเป็นว่า ฉันจะรับคำขอของเธออีกสักครั้งแล้วกัน ถือว่าได้มอบประสบการณ์ให้กับการเป็นเทพแก่เธอ ต่อจากนี้ข้าจะสรรสร้างเทพตนใหม่ขึ้นมา เป็นที่แห่งการแลกเปลี่ยนที่จะมีความเจ้าเล่ห์โลภโกรธและความแค้นที่อยู่เต็มเปี่ยมไปทั้งหมด ซึ่งเทพตนนั้นก็เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเธอ เทพธิดามาตาของฉัน
และเสียงนั้นก็ค่อยๆหายไปกับหมอกควัน เหลือเพียงไว้แต่ร่างไร้วิญญาณของอดีตเด็กสาว ผู้ที่เคยมีความรัก ความเชื่อ และความศรัทธาอย่างเปี่ยมล้นในจิตใจ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น โปรดติดตามในการแสดงถัดไปของพวกเราด้วยนะคะ